จัดโปรของแถมเป็นวิธีที่ช่วยดึงดูดลูกค้ามาซื้อสินค้าจากร้านค้าของเรา ไม่ว่าจะเพิ่มของแถมด้วยตนเอง หรือจะใช้ระบบเพิ่มของแถมให้อัตโนมัติ ระบบ BigSeller ช่วยจัดการได้นะคะ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการเพิ่มของแถมสำหรับคำสั่งซื้อในระบบ BigSeller จะมี สอง วิธีค่ะ วิธีที่ หนึ่ง เพิ่มของแถมด้วยตนเอง วิธีที่ สอง เพิ่มของแถมโดยอัตโนมัติ เรามาดูวิธีที่ หนึ่ง เพิ่มของแถมด้วยตนเองก่อนนะคะ แบบที่ หนึ่ง เพิ่มของแถมด้วยตนเอง แบบทีละรายการ แบบที่ สอง เพิ่มของแถมด้วยตนเองเป็นชุด แบบที่ หนึ่ง เพิ่มของแถมแบบทีละรายการ ไปที่เมนูคำสั่งซื้อ การจัดการคำสั่งซื้อ คำสั่งซื้อใหม่ เลือกสินค้าที่ต้องการเพิ่มค่ะ กดปุ่มรายละเอียดสินค้านะคะ เข้ามาแล้วค่ะ กดเพิ่มของแถมตรงนี้ เลือก เอส เค ยู Merchant ค่ะที่ต้องการเพิ่ม กดปุ่มบวกตรงนี้สามารถเพิ่มจำนวนได้นะคะ หรือกรอกจำนวนในช่องนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ หลังจากเพิ่มสินค้าของแถมเรียบร้อย ระบบจะแสดงไอคอนของแถมเพื่อระบุให้เห็นอย่างชัดเจนว่าสินค้านี้เป็นของแถมนะคะ หากต้องการลบของแถมที่เพิ่มแล้ว กดปุ่มลบตรงนี้ได้ค่ะ แบบที่ สอง เพิ่มของแถมด้วยตนเองเป็นชุด หมายเหตุ ระบบจะไม่สามารถเพิ่มของแถมเป็นชุดได้ในคำสั่งซื้อรูปแบบต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คำสั่งซื้อที่แยกคำสั่งซื้อ รวมพัสดุหลักและพัสดุย่อย สอง คำสั่งซื้อที่เลือกต้องมาจากคลังสินค้าจัดส่งเดียวกันนะคะ ไปที่รายการคำสั่งซื้อค่ะ มาที่การจัดการคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็คำสั่งซื้อใหม่ค่ะ เลือกคำสั่งซื้อหลายรายการค่ะ ที่ต้องการเพิ่มของแถม คลิกดำเนินการเป็นชุดค่ะ เพิ่มของแถมค่ะ เลือกสินค้าของแถมที่ต้องการนะคะ ใส่จำนวนสินค้าที่เป็นของแถมค่ะ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดยืนยันนะคะ เงื่อนไข หนึ่ง สามารถเพิ่มของแถมในรายการคำสั่งซื้อใหม่และรายการคำสั่งซื้อที่เป็นโมฆะเท่านั้นนะคะ สอง รายการของแถมที่เพิ่มจะตัดสต็อกตามปกติ และบันทึกข้อมูลไว้ที่รายงานสินค้าคงคลังเข้าออกค่ะ วิธีที่ สอง เพิ่มของแถมโดยอัตโนมัติ ประโยชน์ของวิธีนี้คือ ระบบจะเพิ่มของแถมให้อัตโนมัติ หากคำสั่งซื้อตรงตามเงื่อนไขตามกฎของแถม ตัวอย่างไปที่เมนูคำสั่งซื้อ มาที่กฎของแถม เพิ่มกฎของแถมค่ะ ต่อไปตั้งค่าเงื่อนไขตามความต้องการนะคะ ตั้งชื่อกฎค่ะ ร้านค้า กำหนดแพลตฟอร์มและร้านค้าของคำสั่งซื้อ สามารถเลือกได้หลายร้านค้าพร้อมกันนะคะ มาที่ตั้งค่าค่ะ เลือกร้านค้า กำหนด เอส เค ยู ระบุ เอส เค ยู Merchant จำนวนที่กดสั่งในคำสั่งซื้อเดียว สามารถเลือก เอส เค ยู Merchant ได้หลายรายการพร้อมกันค่ะ กำหนด เอส เค ยู Merchant จะแบ่งเป็น สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ของแถมคงที่ ระบุ เอส เค ยู Merchant และของแถมหากคำสั่งซื้อตรงตามเงื่อนไข ไม่ว่าคำสั่งซื้อสินค้าที่ลูกค้าสั่งซื้อมากกว่าจำนวนสินค้าที่กำหนดไว้ ระบบจะแถมตามจำนวนที่ตั้งค่าไว้เท่านั้น กดปุ่มตั้งค่าค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ เลือกสินค้านะคะ เพิ่มสินค้า ต่อมานะคะ สามารถคัดกรองสินค้าตามหมวดหมู่ หรือทั้งหมดตรงนี้ใน เอส เค ยู Merchant ที่ไม่ได้อยู่ในกฎและ เอส เค ยู ที่เพิ่มลงในกฎนะคะ เลือกสินค้าที่ต้องการแถมค่ะ ในกฎกำหนดจำนวนใน สอง ช่องนี้ หากเลือกแบบจำนวนของสินค้าในคำสั่งซื้อมากกว่า หรือเท่ากับ สอง ชิ้น หมายความว่าหากซื้อสินค้าที่กำหนดไว้มากกว่า สอง ชิ้น ระบบจะเพิ่มของแถมให้ จากนั้นกดยืนยันค่ะ กดปิดนะคะ แบบที่ สอง ซื้อเยอะแถมเยอะ สามารถเลือกตามสเต็ปได้ค่ะ เมื่อคำสั่งซื้อตรงตามเงื่อนไข ระบบจะแถมของแถมตามสเต็ป เช่น ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ซื้อ สี่ แถม สอง ซื้อ หก แถม สาม สามารถเลือกของแถมตามสเต็ปทีละรายการหรือทั้งหมดได้ค่ะ ช่องระบุ เอส เค ยู ร้านค้า เอส เค ยู ร้านค้าที่มีอยู่ในคำสั่งซื้อ และจำนวนของ เอส เค ยู ร้านค้าในคำสั่งซื้อ สามารถเลือกได้หลายรายการพร้อมกัน มาที่ตั้งค่าค่ะ เพิ่ม เอส เค ยู ร้านค้า ป้อน เอส เค ยู ร้านค้านะคะ หากต้องการใส่หลายรายการให้กด Enter ค่ะ แล้วเพิ่ม เอส เค ยู ร้านค้าเข้าไปนะคะ จำนวนของสินค้าหนึ่งในคำสั่งซื้อ ตรงนี้สามารถระบุตัวเลขมากกว่าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดยืนยันค่ะ กดปิดค่ะ ช่วงยอดคำสั่งซื้อ ตั้งค่าช่วงยอดคำสั่งซื้อ หากต้องการตั้งค่าตามยอดคำสั่งซื้อ ต้องกรอกเงื่อนไขจำนวนยอดคำสั่งซื้อสุทธิก่อนนะคะ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ กดยืนยันได้เลย อันนี้หมายความว่าถ้าลูกค้าซื้อระหว่างช่วง ห้าพัน ถึง หกพัน อันนี้จะได้ของแถมนะคะ ระยะเวลาสั่งซื้อ ตั้งค่าระยะเวลาสั่งซื้อ จะเพิ่มของแถมโดยอัตโนมัติเมื่อตรงตามเงื่อนไข สามารถมาระบุวันที่แล้วก็เวลาตรงนี้นะคะ เมื่อระบุเรียบร้อยแล้วกดยืนยันค่ะ หมายเหตุหัวข้อนี้สามารถเลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งหรือเลือกหลายหัวข้อพร้อมกันได้นะคะ สามารถตั้งค่าได้ตามความต้องการเลยค่ะ หากเลือกหลายหัวข้อคำสั่งซื้อจะต้องตรงตามเงื่อนไขทั้งหมดในเวลาเดียวกัน ก่อนถึงจะเพิ่มของแถมโดยอัตโนมัติได้ค่ะ มาที่ช่องดำเนินการตรงนี้ กรอกจำนวนของแถมที่ต้องการเพิ่ม จากนั้นเลือกของแถมที่ต้องการเพิ่มค่ะ โดยกดเลือก ช่องตั้งค่าอื่นๆ สามารถติ๊กว่าระบบจะไม่เพิ่มของแถม เอส เค ยู โดยอัตโนมัติเมื่อสต็อกพร้อมขายของแถม เอส เค ยู ไม่เพียงพอ ตั้งค่าเสร็จแล้วกดบันทึกนะคะ ต่อมาจัดลำดับความสำคัญของกฎ คำสั่งซื้อจะแถมของแถมตามกฎที่มีลำดับความสำคัญสูงสุดของกฎนั้นเท่านั้น หากเปลี่ยนหมายเลขลำดับความสำคัญ ลำดับความสำคัญของกฎจะถูกเปลี่ยนตาม และลำดับความสำคัญสูงสุดคือหมายเลขหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ หากต้องการดูว่ากฎของแถมนี้ได้แก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรบ้าง สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงของกฎของแถมค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ โอ เอ แอท BigSeller ได้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถคลิกที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ของ BigSeller เพื่อลงทะเบียนใช้งานฟรีได้ค่ะ